ราชากุนขแมร์งอนแล้ว โดนแฟนล้อจนขอเลิกชก เส้นทางชีวิตสุดยิ่งใหญ่ ชนะหน่อย ตั้งตัวเป็นราชา คุยโม้ข่มโนหนึ่ง แต่โดนน็อกยกแรก แฟนล้องอน ประกาศเลิกชก ยิ่งใหญ่สมเป็นราชากุนขแมร์ไหมล่ะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านด้านติดกำแพงกับศิลปะการต่อสู้ มวยเนรคุณกุนขแมร์ของพวกเขาครับ วันนี้เป็นเรื่องของทอนฤทธีครับ อีกหนึ่งโนหนึ่งราชากุนขแมร์ที่เพิ่งจะรับบทเด็กอนามัยเข้านอนไวตั้งแต่ยกแรกไปหมาดๆ หลังจากที่โดนหมัดขวาของไซฟาโมเตซ่านักชกอิหร่าน จนลงไปนอนหลับตาพริ้มฝันดีบนพื้นเวทีแบบยังไม่ทันเหนื่อยเลยด้วยซ้ำ ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยแฟนกุนขแมร์เขาก็จะหน้าบาง แล้วก็ไม่รายงานข่าว ปล่อยให้เรื่องนี้มันค่อยๆเงียบไป พอกลับมาชนะใหม่ค่อยอวยกันต่อ แต่กับคนนี้ครับทอนฤทธีไม่ใช่เลย ทันทีที่คนนี้มันร่วงลงไปหลับ ความรู้สึกของแฟนมวยเนรคุณคือ ขออนุญาตนะครับทุกท่าน ทุยนึกว่าจะแน่ประมาณนี้เลยครับ เพราะอะไรน่ะเหรอครับ ต้องย้อนดูเส้นทางอาชีพของเจ้าคนนี้ ก็คล้ายๆกับมวยเนรคุณโนหนึ่งหลายคนนะครับ คือมาทำมาหากินในประเทศไทย ก็อยู่ในระดับล่างๆ ดาดๆ ไม่ได้โดดเด่นอะไร พอเกิดประเด็นการเคลมมวยไทยขึ้นมานะครับ จนมีกระแสเนี่ยก็หมดทางทำมาหากิน กลับไปต่อยที่เขมร โดยใช้ชื่อเสียงที่สร้างในประเทศไทยเนี่ยไปต่อยอด พอไปอยู่เขมรเจอแต่กุนขแมร์หรือหมูหมูเขมรเนี่ยก็ชนะง่ายนะครับ ก็สร้างชื่อให้ตัวเองขึ้นมาได้ และแน่นอนว่ากีฬามันต้องมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดา แต่ไม่ใช่กับขแมร์ฮีโร่ครับ ดังนั้นพอถึงคราวที่แพ้เนี่ยก็จะหาทางมาแถมาหาข้อแก้ตัว แล้วก็ได้ข้อหนึ่งมาว่าไอ้ทอนฤทธีคนนี้มันถนัดด้ายดิบ หรือพันมือ หรือว่ามวยคาดเชือกบ้านเราเนี่ยนะครับ ไม่ถนัดใส่นวม แล้วก็พากันสถาปนาให้มันเป็นราชาด้ายดิบ หรือว่าราชามวยคาดเชือกนั่นเอง และที่ชาวเขมรหมั่นไส้ที่สุดก็คือ น่าจะประมาณ 3 ปีที่แล้วนะครับ ไอ้เจ้าทอนฤทธีคนนี้มันก็เคยไปยืนแลกศอก แล้วเอาชนะน็อกเทิร์นเทียร่าโนหนึ่งขวัญใจมวยเนรคุณ ที่เตรียมจะดันตูดกันขึ้นไปนั่งบัลลังก์ราชามวยเขมรมาได้ครั้งหนึ่ง แล้วทั้งตัวของเขาเองแล้วก็แฟนของเขาเนี่ยก็เอามาโมได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ เวลาที่เขาพูดถึงโนหนึ่งว่าเป็นเทียร่าเนี่ยก็จะไปบอกว่ามันเคยชนะมาแล้วจำไม่ได้เหรอ หรือกลับไปเอาชนะทอนฤทธีก่อนแล้วค่อยเรียกตัวเองว่าโนหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่คือทั้งหมดของเหตุผลที่ทำให้แฟนมวยเนรคุณกุนขแมร์นั้นหมั่นไส้ไอ้คนนี้เป็นพิเศษ ดังนั้นเมื่อทอนฤทธีถอดจิตไปเข้าเฝ้าพระเจ้าแตงหวานเนี่ยแฟนๆกุนขแมร์ก็เลยพากันออกมาเยาะเย้ยถากถางกันยกใหญ่เลย ก็ยังมีแฟนๆของเจ้าตัวเหมือนกันนะครับที่ออกมาช่วยแถอยู่บ้างว่าทอนฤทธีเนี่ยคือราชาด้ายดิบไงแต่ไฟล่าสุดเนี่ยต้องไปใส่นวมเบามันก็เลยแพ้นะครับแต่กลุ่มคนที่หมั่นไส้ซึ่งเป็นกลุ่มที่ใหญ่กว่าเนี่ยก็มาตอบกลับว่าถ้าเป็นด้ายดิบนะป่านนี้คงยังไม่ฟื้นหรือไม่ก็น่าจะตุยจริงๆไปแล้วนะครับ มันก็เลยไม่สามารถที่จะคานน้ำหนักกับเสียงส่วนใหญ่ได้สุดท้ายก็โดนยับไปตามระเบียบครับแล้วหลังจากที่ทอนฤทธีนั้นหายเมาหมัดลืมตามาดูโลกได้อีกครั้งกลับพบว่าโลกมันเต็มไปด้วยคำเย้ยหยันถากถางจากแฟนๆก็เลยออกอาการน้อยเนื้อต่ำใจว่าตัวเองนั้นสู้เพื่อศิลปะการป้องกันตัวเขมรกลับไม่ได้รับการสนับสนุนถ้าเป็นแบบนี้ผมขอเลิกชกไปเลยแล้วกันนะครับก็ไม่รู้แหละว่าเขาเนี่ยเอาจริงหรือว่าออกมาพูดเพื่อเรียกคะแนนสงสารจากแฟนๆกันแน่แต่ถ้าหากเป็นอย่างหลังนะครับก็ต้องบอกว่าผิดพลาดอย่างแรงเลยเพราะแฟนๆที่เข้ามาแสดงความเห็นใจมันมีน้อยเหลือเกินครับส่วนที่เหลือนั้นจะว่ายังไงลองมาดูความคิดเห็นของพวกเขากันครับคนแรกบอกว่ามันคือความผิดพลาดใหญ่หลวงที่คุณอวดเก่งเกินไปขาดศีลธรรมด้วยไปแล้วอย่ากลับมานะน่าละอาย คนต่อมาบอกว่าแข่งแพ้ไม่มีใครเขาว่าแต่ไม่ชอบที่ขี้โม้แพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดากีฬาก็เป็นเช่นนั้นแต่ถ้าขี้โม้แล้วแพ้ก็ต้องโดนวิจารณ์ คนต่อมาบอกว่ามาบอกให้พวกเขาปลอบตัวเองเลิกบ้าได้แล้วนะครับ คนต่อมาบอกว่าน่าไปนานแล้วนะพี่ราชาแห่งการโม้ คนต่อมาบอกว่าถึงเวลารีไทร์แล้วโม้เยอะไปหน่อยพอโดนวิจารณ์ก็รับไม่ไหวจักรพรรดิเส้นด้ายดิบนะครับคนต่อมาบอกว่าถ้าแน่จริงก็หยุดตลอดไปอย่าดีแต่พูดถ้าเป็นลูกผู้ชายเพราะนี่คืออาชีพเลี้ยงปากท้องของคุณและไม่มีใครอ้อนวอนให้คุณขึ้นชกนะครับ คนต่อมาบอกว่าอีกไม่นานก็กลับมาแค่ทำเป็นแอค คนต่อมาบอกว่าถ้าจะหยุดจริงๆทำไมไม่หยุดทำไมต้องโพสต์บอกคนอื่นว่าจะทำอะไรคนต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่าลาก่อนพี่ชายอย่ากลืนน้ำลายตัวเองนะ คนต่อมาบอกว่า ไม่ใช่ว่าคนวิจารณ์แรงหรอกแต่ตัวเขาเป็นแบบนั้น เขาจะพูดและหลงตัวเองในตอนที่ชนะซึ่งยังไม่ถึง2ครั้งเลยนะครับ ปิดท้ายด้วยความคิดเห็นของคนนี้เขาเข้ามาบอกเอาไว้ว่าเลิกชกแล้วก็มาแย่งงานก่อสร้างกับกูแย่แน่ๆเศรษฐกิจแบบนี้เงินยิ่งหายากนะครับนี่ก็คือความคิดเห็นของแฟนมวยเขมรเมื่อได้เห็นว่าราชาด้ายดิบจอมขี้โม้อย่างทอนฤทธีนั้นออกอาการงอนที่โดนล้อจนประกาศแขวนนวมไป ก็ไม่รู้นะครับว่าคราวนี้ทอนฤทธีเนี่ยจะเอายังไงต่อไป จะเลิกชกจริงๆ หรือกลับคำมาขึ้นชกอีกครั้ง แต่ถ้าดูจากกระแสแล้วเนี่ยการกลับมามีโอกาสที่จะโดนเหยียบซ้ำแน่ๆ แล้วถ้าหากว่ากลับมาแล้วดันแพ้อีกนี่โอ้โห เละครับบอกเลย ดังนั้นผมว่านี่จึงน่าจะเป็นการปิดฉากแบบไกลๆแล้วนะครับสำหรับราชากุนขแมร์รายนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้ ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ